เจ็บคอเยอะ ตอนนี้เริ่มเจ็บหน้าอกนะ เจ็บหน้าอก เพราะว่าอะไร เราคนสูบบุหรี่ <laughs> ไข้เมื่อวานมันมาไปไป มันจะมาก็ไม่บอกนะฮะ จะไปก็ไม่บอก ไม่มีมารยาทเลย วางแผนไว้ โอ้ย เดี๋ยวจะออกไปถ่ายรุ่งถ่ายรูป โอ้ย นู่นนี่นั่นเนี่ยออกไปได้ไหม ออกไปไม่ได้ ไม่มีแรง <laughs> ไม่มีแรงนะฮะ
สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารทีเคอร์มินตรามีบุญ มีส่วนผสมของสารสกัดจากขมิ้นชัน พริกไทยดำ มะขามป้อม สมอไทย สมอพิเภก ช่วยลดภาวะการอักเสบต่างๆภายในร่างกาย จะอักเสบภายในตับไขมันพอกตับภาวะการอักเสบตามส่วนต่างๆของร่างกาย แก้ไขได้ด้วยทีเคอร์มิน
วันนี้อัปเดตวันที่สามนะฮะ วันที่สามของการ การเป็นโควิดนะฮะ ก็สังเกตได้ว่าเสียง เสียง เสียงค่อยๆหายไปนะ แล้วการเจ็บคอเยอะมากนะ เจ็บคอเยอะ เจ็บคอเยอะ ตอนนี้เริ่มเจ็บหน้าอกนะ เจ็บหน้าอก เพราะว่าอะไร เราคนสูบบุหรี่ <laughs> สูบบุหรี่นะฮะ มันก็เลยแบบ เออ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะลงปอดหรือเปล่านะฮะ แต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่ารู้สึกว่าเจ็บหน้าอกเยอะนะฮะ แต่ว่าก็พยายาม พยายามที่จะลดบุหรี่ลง แต่ว่ามันก็ยัง มันก็ยังพอ เออ ยัง ยัง ยังอยากสูบอยู่ จะว่าไปนะ แต่ว่า ก็ ดูแลร่างกายตัวเองด้วยนะครับ นะฮะ อย่า อย่าลืม อย่าลืมนะฮะ เอานี้ วันที่สามไข้ขึ้นไหมนะฮะ ไข้ขึ้นไหม ยังมีไข้อยู่ไหม ไข้เมื่อวานมันมามาไปไปนะฮะ ไข้เมื่อวานมันมาไปไป มันจะมาก็ไม่บอกนะฮะ จะไปก็ไม่บอก ไม่มีมารยาทเลยนะฮะ เดี๋ยวเช็คไข้ให้ดู วันนี้ก็ยังมีไข้อยู่นะครับ สามสิบเจ็ดจุด สามสิบเจ็ดจุดหก ได้ ถ้าเห็นด้วยว่า เนี่ย สามสิบเจ็ดจุดหก ได้นะฮะ ก็ยังมีนิดหน่อยครับ มันก็มามาไปไปนะฮะ มันก็มามาไปไป เราก็พยายาม กินไข้กินยาตามที่หมอบอกไว้นะฮะ ก็ดูแลร่างกายตัวเอง พักผ่อนให้เยอะ แต่ว่าผมก็ ไม่ ไม่ค่อยยอมพักผ่อนไง ก็มัวแต่นั่งทำงานอีก ก็เลย ก็เลย เออ ยังไม่หายสักทีนะ แต่ว่าถามว่าอาการเจ็บคอหนักไหม หนัก หนัก หนักกว่าเดิมเยอะมากนะ โชคดีที่แบบไม่ได้ ไม่ได้ไอมากนะ <coughs> ไม่ได้ไอมาก มีไอ มีไอไม่มีนะฮะ แล้วก็ อาการอีกอันที่สังเกตได้ก็คือเริ่มมีน้ำมูกนะฮะ เริ่มมีน้ำมูก เริ่ม เริ่มมีน้ำมูกขึ้นมานะฮะ ก็เลยมาอัปเดตอาการให้ฟังว่า เออ วันที่ วันแรก วันแรกคิดว่าเป็นก็ คิด คิดว่า คิดว่าไม่เป็นนะ ก็ดันเป็น ใช่ไหม พอวันที่สอง วันที่สองก็คือคืนคืนที่เอ่อวันที่สองก็คือเมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานกลางวันเมื่อวานกลางวันเพราะว่าเทปที่ผ่านมาเนี่ยผมอัดตอนกลางคืนวันแรกนะกลางคืนวันแรกที่ไปเจอ คือเมื่อวานวันที่สองกลางวันก็มีไข้บ้างนะครับไข้ขึ้นแบบ สามแปด สามเก้าไปอะไรเงี้ยนะฮะก็แปลกอย่างนะไปไปตรวจโควิด พอเจอโควิดนะ พอเราเดินออกมาหน้าโรงพยาบาลใช่ไหมฮะ เราโบกแท็กซี่หน้าโรงพยาบาลเนี่ย แท็กซี่ไม่มีใครกล้ารับเลย <laughs> แท็กซี่ไม่มีใครกล้ารับเลยเราเราเข้าใจนะเขากลัวโควิดนะฮะเราก็เออพยายามใส่หน้ากากสองชั้นแล้วนะฮะเราก็เลย เอองั้นเดินมาเดินผ่านหน้าโรงพยาบาลมาสักสามร้อยเมตรโบกปั๊บรับปุ๊บเลยนะฮะนะฮะแต่เราเราก็เข้าใจเขาแหละฮะเขาคงกลัวโควิดนะฮะเราก็ เออก็เราก็พยายามที่แบบเออฉีดสเปรย์ฉีดอะไรอะไรเงี้ยนะฮะก็ไม่อยากให้เขาแบบเออไม่อยากให้เขาติดนะแต่ว่าก็ไม่รู้จะกลับบ้านยังไงนะฮะก็เลยต้องนั่งแท็กซี่กลับนะฮะทีนี้ คุณก็ต้องคอยเช็คอันนี้ด้วยนะนี่อันนี้เป็นเครื่อง อันนี้เป็นเครื่องวัด อุณหภูมิเอ้ยไม่ใช่วัดอุณหภูมิ วัดค่าออกซิเจนนะฮะวัดค่าออกซิเจน วัดค่าออกซิเจน ในเลือดนะฮะว่าออกซิเจนคุณอยู่ระดับไหนนะฮะก็ต้องคอยดูเนาะนะฮะ ก็ อยากให้ดูแลตัวเองนะฮะเพราะว่าตอนนี้ข้างนอกนี่ติดกันเยอะมากผมก็ยังไม่รู้ว่าผมติดจากไหนเนี่ยทั้งที่ว่า ผมก็ว่าผมอยู่ใน safe zone ตลอดนะฮะผมอยู่ผม อยู่งานอยู่ มันจะมีที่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 เสี่ยงก็คือว่ามันมีผม ที่บ้านจัดงานจัดงานขายของว่างั้นเถอะนะฮะเออก็ก็นั่นแหละนั่นแหละผมว่าน่าน่าจะนั่นแหละจุดเสี่ยงนะฮะเพราะว่าเป็นจุดที่คนรวมกันเยอะนะฮะ ถามว่าเออ แผนที่จะได้แผนที่จะได้แบบวางแผนไว้โอ้ยเดี๋ยวจะออกไปถ่ายลุ่งถ่ายรูปโอ้ยนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยออกไปได้ไหมออกไปไม่ได้ไม่มีแรง <laughs> ไม่มีแรงนะฮะ แค่จะพูดแค่จะอะไรก็ยังหมดแรงเลยนะฮะนะก็นะฮะอยากให้ดูแลตัวเองนะฮะแล้วก็ดูแลคนรอบข้างด้วยตอนนี้ ก็โอ้ลามเริ่มลามนะฮะทั้งบ้านแล้วนะฮะก็ ก็เออ home isolation มันก็เสียอย่างนะ นะคือถ้าเกิดคุณไม่ปิดกั้นดีๆอย่างเงี้ย มันก็ลามไปทั้งบ้านเหมือนกันนะฮะนะฮะมันก็ดีอย่างเสียอย่างอยู่ได้อยู่ใกล้ลูกใกล้เมียแต่ก็คุณก็ต้องยอมว่าลูกเมียคุณอาจจะติดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ ก็แลกกันนะฮะแต่ว่าถ้าอยู่โรงพยาบาลก็ไม่ไหว แค่โรงพยาบาลบอกว่า แค่โรงพยาบาลบอกว่า มัดจำโรงพยาบาลเอกชนนะผมบอกว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวผมจ่ายได้อะไรเงี้ย เออ ถ้าต้องแอดมิดเนี่ยเท่าไหร่ เขาบอกว่า ก็มัดจำขั้นขั้นต่ำก็แสนหนึ่งอะค่ะอ๋อผมก็บอกว่าอ๋อแสนหนึ่งเหรอครับอ๋อไม่เป็นไรหรอกพอดีผมคิดถึงลูกผมก็เลยกลับมาอยู่บ้าน แสนหนึ่ง แพงเหลือเกินไม่ไหว นะก็เลยกลับมาอยู่บ้านดีกว่านะแล้วล็อกตัวเองนะ อ่ะวันนี้นะอาการแย่ลงไหมแย่ลงกว่าแย่ลงกว่าเมื่อ เมื่อวานแต่ว่าแต่ว่า ไข้มีน้อยลงไข้ต่ำลงนะครับไข้ก็อยู่ที่สามเจ็ด สามแปดแต่วันแรกเนี่ยไข้สามเก้านะฮะแต่ตอนนี้อาการที่พบอีกอย่างนึงคือว่าเริ่มเจ็บหน้าอกนะเริ่มเจ็บหน้าอกนะฮะเริ่มเจ็บหน้าอกไม่รู้ว่ามันลงปอดหรือเปล่านะฮะก็เดี๋ยวค่อยค่อยดูกันอีกทีนึงว่าจะขอหมอไปเอ็กซเรย์ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อย ค่อยค่อยมาอัปเดตอีกทีพรุ่งนี้เนาะนะฮะพรุ่งนี้เนาะพรุ่งนี้ไปอัปเดตอีกทีนึงนะครับนะไว้เจอกันครับ